โรส
อะไรเหรอพี่แจ๊ค
พี่มีอะไรจะบอก
อืม
จริงๆแล้วอ่ะ ชื่อของพี่อ่ะ ต้องออกเสียงว่า แจ็ค และคนที่จะเรียกพี่ว่าแจ็คอ่ะ ก็มีแต่ Daddy ซึ่งได้กลับไป The United States of America พร้อมกับพวกมิชชันนารีแล้ว
ฮะเมื่อกี้มึงว่าอะไรนะ
ช่างมันเถอะ แต่ว่าพี่จะรักโรสตลอดไป Every night in my
I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces between.
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเพื่อนกูหรือว่าไอ้สัตว์เฮ้ยเพื่อนมึงก็ตามมึงไปดิวะ เฮ้ยกูไม่มีใครถีบกูแล้ว เฮ้ย อ่ะแต่เอ้ยไอ้เหี้ยตะนูนไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยห้ามด่าตากล้องห้ามด่าตากล้อง
สัตว์ยังแสบหลังอ่ะ สัตว์เฮ้ยกูจะพูด
มาแล้วเดี๋ยวไปลงก่อนไปลงก่อน ไปลงก่อนไปลงตรงกลางก่อน ไปลงตรงกลางก่อนจริงๆ
สัตว์เอาซะกูปวดหัวเลยอ่ะ